สวัสดีครับวันนี้นะครับ Beerusan ก็อยู่ที่สนามบินไฮดะ Airport นะครับที่โตเกียว วันนี้เปเป้ไม่ได้มาด้วยเพราะว่า Beerusan จะต้องไปทำงานคนเดียวที่จังหวัด Tottori นะครับวันนี้ก็เลยจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าเมือง Tottori มีอะไรบ้างนะครับตอนนี้อยู่สนามบินไฮดะ Airport กำลังจะขึ้นเครื่องนะครับ เครื่องออกตอน 10:35 นะครับเดี๋ยวดู flight บินของ Beerusan ว่า flight อะไร นี่นะครับ flight ไหนอะ flight ANA 295 นะครับไปจังหวัด Tottori นะครับจะออกจากสนามบินฮาเนดะตอน 10:35 ที่ gate 66 นะครับ ถ่ายดูภายในสนามบินก่อนภายในสนามบินฮาเนดะก็จะมี สภาพอย่างนี้นะครับอันนี้คือ terminal ข้างนอกนะครับเดี๋ยว ขออนุญาต เช็คอินเข้าไปก่อนตอนนี้ Beerusan มีตั๋วเรียบร้อยละทำการเช็คอินเรียบร้อยละเดินเข้าผ่านเข้าไปได้เลย ตอนนี้นะครับ Beerusan ก็อยู่ที่หน้า gate 66 เรียบร้อยแล้วครับกำลังรอเครื่องบินที่จะออกเดินทางไปยังจังหวัด Tottori นะครับ นี่อันนี้ให้ดู gate 66 flight ANA 295 นะครับออกเดินทาง 10:30 ตอนนี้ 9:20 บีหรุซังมาก่อนเวลาเพราะ กลัวตกเครื่องบินกลัวมีคนฆ่าตัวตายบนรางรถไฟก็เลยรีบมาก่อนตอนนี้เครื่องยังไม่มาครับ ลานบินจะว่างอยู่ตอนนี้ ตอนนี้นะครับก็ลงเครื่องบินที่ Tottori เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในรถบัสอยู่คุยเสียงดังไม่ได้เก็บภาพไปดูแล้วกัน ตอนนี้ก็ลงรถบัสเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะเดินไปโรงแรม ดูเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรเลย ไม่รู้ว่าโรงแรมเราอยู่ไหนเหมือนกันเจอละ นี่เราจะพักโรงแรมอันนี้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เดินตามพวกพ้องไป วันนี้นะครับก็เป็นตอนเช้านะครับ Beerusan ก็ออกจากโรงแรมละกำลังจะเดินทางไป สถานี Tottori Station นะครับเพื่อที่จะไปทะเลทรายใน Tottori กันทุกคนคงไม่รู้สิว่าญี่ปุ่นก็มีทะเลทรายวันนี้เดี๋ยว Beerusan จะพาไปดูว่าทะเลทรายในญี่ปุ่นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ เราจะเดินทางจาก สถานีที่ชื่อว่า ฮามามุระซึ่งเป็นสถานีที่ Beerusan มาพักนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณสัก40 นาทีด้วยรถไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เหมือนกันราคาเท่าไหร่ต้องไปดูราคาที่หน้าสถานีรถไฟเหมือนกัน ตอนนี้นะครับ Beerusan ก็มาถึงหน้าสถานีฮามะมุระเอกิแล้วนะครับ ฮามะมุระ station นะครับอันนี้คือสถานีฮามะมุระหน้าสถานีก็จะมี รูปปั้น เด็ก2คน เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนะครับอันนี้ก็จะเป็น ออนเซ็นเท้านะครับมีให้นั่งแล้วก็แช่เท้าได้นะครับ อันนี้คือบ่อออนเซ็นแช่เท้านะครับเรานั่งตรงนี้ แล้วก็แช่มันลงไป อันนี้ก็คือ ออนเซ็นแช่เท้านะครับ ลืมบอกไปมี แฟนคลับของ Beerusan หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาบอกว่าให้บอกด้วยว่าตอนถ่ายวิดีโอเนี้ย อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็อุณหภูมิจากที่เช็คในพยากรณ์อากาศประมาณ 4-5 องศานะครับก็จะแต่งตัวประมาณนี้มีเสื้อโค้ทอันนึงแล้วก็มีแจ็คเก็ตนะครับ มีแค่นี้ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นรถไฟมาเรียบร้อยแล้วครับราคารถไฟจากสถานี ฮามามุระเอกิก็ประมาณ320 เยนนะครับใช้เวลาประมาณ40 นาที
ドアが自動では開きませんので、ドアの横のボタンを押してお開けください。
ตอนนี้นะครับก็ถึงสถานี Tottori แล้วนะครับเราก็ต้องออกจากสถานีทางด้าน ฝั่งเหนือนะครับแล้วก็เดินมาขึ้นรถบัส ที่รถบัสตรงนี้นะครับ ตรงนี้อันนี้คือรถบัส ใช้เวลาสักประมาณ20 นาทีนะครับก็จะถึง ทะเลทราย ตอนนี้นะครับเราก็มารอที่ป้ายรถเมล์เบอร์ 0นะครับตอนนี้รถบัสมาละ ขึ้นรถบัสกันยังไม่ทราบเหมือนกันว่ารถบัสราคาเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะสักประมาณ 300-400 เยน
センター展望台です。ご案内いたします。Tottori 砂丘は中国山地の河口。
ลงรถบัสมาเรียบร้อยแล้วครับ ราคาก็ 360 เยนนะครับ ต่อคน ตรงนี้มี cable car จริงๆแล้วรถบัสจะจอด 2 ที่นะครับ คือ พิพิธภัณฑ์ทะเลทรายนะครับ คือตรงนั้นแล้วก็นั่ง cable car 200 เยน มาลงตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะนั่งรถบัส มาที่ปลายทางตรงนี้เลยก็ได้ก็ 360 เยนเหมือนกันนะครับ ก็ถึงทะเลทรายละ ทะเลทรายจริงๆด้วยอ่ะ
これサンドボードした後かなんか。
めっちゃ厳しいよ。
そういう意味。砂の持ち帰り禁止って持ち帰らない。砂への落書き禁止って。
ああ、なんかやる。
以前問題になりました。
じゃあとりあえずラクダ乗ってから乗りながら馬の背まで。
ラクダで馬の背まで行けるんですか？
いけないとそこから。3歩ぐらいで1800円。
おー。
普通にうまい。
ああ。あれ、
โอ้ได้เหยียบย่ำทะเลทรายในญี่ปุ่น
いやいやいや、違うはず。
あ、馬。
ああ、ラクダいるじゃん。大きい。
ちょっと待って。近すぎない？
あれなんか、
いや、あそこまでいたみたいな。
湖っすかあれ。
え、もう馬の背見えるレベル。
มีรถม้าให้ขี่ด้วยครับ
あの湖。
ถ้าใครจะนั่งรถม้าก็ 1,000 เยนนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็มี อูฐให้ขี่ ค่าอูฐนะครับ 1,800 เยนต่อคนนะครับ นี่นะครับ ทะเลทราย ในญี่ปุ่น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ มีทะเลทรายงอกที่ญี่ปุ่นด้วย แถมหนาวอีกต่างหาก ทะเลทรายอะไรไม่รู้ต้องใส่เสื้อโค้ทมาเนี่ย นี่ครับ พาเข้า เดินเข้าไปทะเลทรายนะครับ เดินเข้าไปทะเลทรายตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ Beerusan ก็มาถึงที่ ทะเลทรายของญี่ปุ่นนะครับ อยู่เมือง Tottori นะครับ มีชื่อเสียงมากนะครับทะเลทรายนี้ ไม่รู้ว่ามันงอกได้ไงนะครับ แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตอนนี้ก็อากาศหนาวแล้วน่าจะประมาณสัก 7-8 องศานะครับ ก็เลยต้องใส่เสื้อโค้ทแล้วก็เสื้อสเวตเตอร์ข้างในนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ทะเล เนินทรายที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ลองเทียบดูนะครับว่าความใหญ่มันขนาด คนที่อยู่บนยอดนั่นสิครับเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเดิน ไปรอบๆทะเลทรายนะครับ แล้วขากลับมาเดี๋ยวเราจะไปขี่อูฐกันครับ นี่นะครับ นอกจากจะมีทะเลทรายแล้ว มันก็ยังจะมีนี่ด้วย โอเอซิสนะครับ มีทะเลสาบ เพิ่งเคยเห็นโอเอซิสครั้งแรกในชีวิต ทะเลสาบ ขึ้นอยู่กลางทะเลทราย ท่ามกลางอุณหภูมิ 10 องศา แล้วก็มีทะเลอยู่ล้อมรอบ แถมทางด้านนู้นยังมีหิมะตกอีก ไม่รู้อะไรกันเนี่ย ทำไมมัน สับสนวุ่นวายชีวิตกันอย่างนี้เนี่ย บรรยากาศรอบๆทะเลทรายนะครับ ทั้งลมทั้งหิมะ ทั้งความหนาว อยู่บนทะเลทราย อะไรกันเนี่ย เรา ปีนขึ้นไปบน ยอดทะเลทรายกัน ก็เดินยากพอสมควรนะครับ เพราะว่า Beerusan ไม่ได้เตรียมชุดใส่หน้าร้อนมานะครับ ก็ ใส่รองเท้าคัชชูสำหรับสูท เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งจะทำงานเสร็จไปนะครับ แล้วก็คัชชูปีน ทะเลทราย ก็ลำบากนิดนึง ยังดีกว่า พวกน้องๆเด็กญี่ปุ่นนะครับ พวกนั้นใส่สูทมาเดินในทะเลทรายกัน คิดไม่ออกเลยว่าเป็นยังไง ใส่สูทตอน present แล้วเอาสูทอันนั้นมาเดินในทะเลทรายอีก ยิ่งเดินยิ่งชันนะครับ พอเดินไป ก้าวหนึ่ง มันก็จะถลายมาครึ่งก้าว มันก็เหมือนกับว่าเราจะต้อง ใช้แรงในการเดินมากขึ้น นี่ครับพอเราก้าวขาครั้งหนึ่งมันก็จะลื่นลงมานะครับ กันนะ ดินทะเลทรายเนี่ย นี่ถ่ายไปเห็นโอเอซิสข้างล่าง เห็นทะเลทรายแล้วนึกถึง หนังหรือว่านิยายพวกอะไรอะ ความลับบนแหลมไซไน หรือว่า พวก ชีคหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ หรือเส้นทางสายไหมอะไรเงี้ยอยากไปเห็นของจริงๆ ที่แถวๆอาระเบียแต่วันนี้ไม่ได้เห็นของจริงที่อาระเบียก็มาเห็นที่ญี่ปุ่นก่อนละกัน Tottori โอ้อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น คลานกันขึ้นเลย นี่คือ คลานขึ้น ตอนนี้นะครับก็ เราก็มาอยู่ถึง ยอดทะเลละ ไม่ใช่ยอดทะเลยอดทะเลทรายเป็นทะเลทรายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทะเลญี่ปุ่น ลมแรงมากๆ นี่เป็นทะเลนะครับ ทะเลญี่ปุ่น พอจะทะเลปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นทะเลทรายไปทันที อย่างนี้เราไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหลงทะเลทรายแล้วติดอยู่ในทะเลทรายแล้วตาย เพราะว่าแค่เราข้าม ภูเขามาลูกหนึ่งเราก็จะเจอทะเลทันทีเลย นี่นะครับอันนี้นะครับก็เป็น รอยเท้า บนทะเลทราย มองไป ไกลสุดลูกหูลูกตา นี่นะครับ ตรงนี้ก็มี อูฐให้ขี่นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการจะราคาประหยัดหน่อยก็ แค่ขึ้นถ่ายรูป 500 เยน หรือว่าใคร มาคนเดียวก็ 1,800 เยนนะครับ ถ้าเกิดมา 2 คนขี่ด้วยกันก็ 3,000 เยน ตกคนละ 1,500 เยนนะครับ ฮัลโหล ตอนนี้นะครับอยู่ที่อาหรับเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ ขี่อูฐ แต่มันไม่ไปนะมันอยู่กับที่นี่แหละ 500 เยน ระหว่างเรารถเมล์กลับนะครับ เราก็มากิน soft cream นาชินะครับ หรือ soft cream ลูกแพรเป็นของมีชื่อเสียงของจังหวัด Tottori นะครับเป็นไงน่ากินไหม ตอนนี้ครับเราก็มาแวะเที่ยวที่ตลาดหน้าสถานีกันนะครับ ชื่อว่าเอกิไมอิจิบะนะครับ มาดูว่าข้างในมีอะไรกัน เมนูอาหารทะเลของที่นี่นะครับ ก็มีเซต A เซต B เซต C นะครับเซต A ก็ 900นี่อันนี้เซต A 950 นะครับ แล้วก็เซต B 1,100 นะครับ แล้วก็เซต C 900 เยน นี่ครับ Beerusan ก็สั่งเซต C มากินนะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศภายในตลาดนะครับ ก็จะมีพวก ปลาพวก อันนี้คือ มันชื่อฝรั่งว่า sandfish นะครับ ปลาทรายคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่แพง แล้วก็มีปูอยู่กล่องเมื่อกี้ครับ อันนี้ก็เป็นหอย เนี่ยนี่ปู ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีอันนี้ปลาปลากระเป้าครับตัวนี้ อันนี้ถุงหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย อ๋อนั่นกระดองปู140 เยน กระดองปูแล้วก็เป็นมันปูครับ อันนี้ ปู 1,500 เยนถุงละ 1,500 มีปลาตัวใหญ่มาก อันนี้ก็ปูที่นี่ปูมีชื่อเสียงครับ อันนี้หอยแครงหอยแครงแบบ ตัวใหญ่ ใหญ่เท่ากับฝ่ามือแล้วเนี่ย ไม่ใช่เล็กๆเหมือนบ้านเราเนี่ยอย่างเงี้ย
ちょっと洋風っぽいですか。
そう。洋館 ?150 円とりあえず。
อันนี้นะครับก็กำลังจะพาไปเที่ยวที่ปราสาท Tottori นะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ปราสาทนะครับ เพราะว่าตัวปราสาทจริงๆแล้วเนี่ยถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันจะเหลือเป็นฐานที่ตั้งเป็นฐานของปราสาทไว้ให้ดูนะครับ ทีนี้ปราสาท Tottori เนี่ยถูกสร้างในปี 1532 นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังเรืองอำนาจ แล้วก็จะใช้ ปราสาทนะครับเป็น ที่รวมกำลังรวมพลของ คนญี่ปุ่นกัน แต่ว่าตอนสมัยช่วงรัฐบาลของสมัยเมจินะครับ ก็ได้มีการทำลายปราสาทนี้ทิ้งอย่างโดยสิ้นเชิงครับ จริงๆก็มีเหตุผลก็เหมือนกันว่าทำไมต้องทำลาย แต่ว่า Beerusan จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็พอหลังจากทำลายแล้วเนี่ยเขาก็สร้างเป็น เนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ ก็จะเป็น บ้านทรงยุโรปขึ้นมาใหม่แทน ไม่ใช่แทน คือสร้างไว้ข้างหน้า ตัวปราสาทจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวปราสาทข้างบนนั้นก็ดูอันนี้ไปก่อนละกัน ดูตัวบ้านทรงยุโรปไปก่อนละกันนะครับ นี้ ก็มีลักษณะไม่ค่อยใหญ่เท่าที่ควร นะครับ ก็จะเป็นพวกซามูไรหรือว่าพวกชั้นสูงของคนสมัยก่อนที่อยู่กันนะครับ อันนี้จะเป็นสวน ในภายในบ้านนะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นนะครับ ก็คือเป็นฐานของปราสาทเก่านะครับ ตัวปราสาทถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็ขึ้นมายืนอยู่บนฐานของปราสาทนะครับ แล้วก็มองจากตรงนั้นลงไปก็จะเห็นตึก ทรงยุโรปอันนี้ตั้งอยู่ข้างล่าง นี้นะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นฐานของปราสาทแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีปราสาทไม้เป็นปราสาทของสมัยแบบญี่ปุ่นโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ถูกทำลายไปหมดแล้ว แต่ว่าตัวฐานของปราสาทเนี่ยที่เป็นหินกองๆไว้เนี่ยก็ยังถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีอยู่ วิวอยู่บนตรงกลางหุบเขานะครับ ตรงแค่กลางเขานะครับ คือเดินขึ้นมาเนี่ยประมาณตึกเป็นหลายสิบชั้นนะแบบเหนื่อยมากๆ แล้วก็มองลงไปมันก็สวยดีเหมือนกัน ก็แต่เหนื่อยเหมือนกัน
ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่ที่สถานี Tottori นะครับกำลังจะรอรถบัสกลับไปที่สนามบินนะครับ ราคารถ บัสจากสถานี Tottori ถึงสนามบินก็ราคา 450 เยนนะครับ เดี๋ยว Beerusan จะขึ้นเครื่องเที่ยว 6:10 นกลับโตเกียวนะครับ วันนี้ขอจบคลิปอยู่แค่นี้นะครับ คราวหน้าติดตามว่า Beerusan จะพาไปไหนต่อ ส่วนคนไหนที่มีคอมเมนต์หรืออยากให้ Beerusan ทำอะไรเพิ่มเติม สามารถบอกมาได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ จะรับฟังทุกความเห็นครับ สวัสดีครับ